แปด สายการบินยุโรปถอนตัวจากอิสราเอล หลังเยเมนโจมตีหนักสนามบินเบนกูเรียนรามอน วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิสราเอลระส่ำระสาย หลังเยเมนโจมตีสถานที่ยุทธศาสตร์ทางทหาร และสายการบินท่าเรือ ทำเศรษฐกิจอิสราเอลดิ่งลงเรื่อยๆ ตอนนี้สายการบินหลักของยุโรปได้ประกาศย้ายเครื่องบินของตนออกจากอิสราเอลอย่างไม่มีกำหนด กองทัพเยเมนขยายการโจมตีสนามบินต่างๆ ภายในดินแดนที่ถูกยึดครอง โดยรวมถึงสนามบินรามอนในเมืองท่าไอรัตและสนามบินเบนกูเรียนในเทลอาวีฟด้วย ซี อี โอ ของ Ryanair สายการบินที่มีจำนวนผู้โดยสารมากที่สุดในยุโรป กล่าวว่า มีความเป็นไปได้จริงๆ ที่เราจะไม่แม้แต่จะกลับอิสราเอล เมื่อสงครามนี้สิ้นสุดลง จากมุมมองของเรา การโอนเครื่องบินที่กำหนดไว้สำหรับเที่ยวบินไปยังหน่วยงาน และนำไปใช้ในเส้นทางอื่นๆ ภายในยุโรปเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ซี อี โอ ของ Ryanair ระบุว่าบริษัทขาดความอดทนต่อกลุ่มรัฐบาลอิสราเอล โดยระบุว่ามีเหตุการณ์ไม่สงบจำนวนมากเกิดขึ้นภายในพื้นที่ที่ถูกยึดครอง และรัฐบาลเนทันยาฮูยังคงประกาศจะเดินหน้าสงครามต่อไปอย่างไม่มีกำหนดที่จะแน่นอนว่าสิ้นสุดเมื่อไหร่ สายการบินที่ระงับหรือยกเลิกเที่ยวบินไปอิสราเอล นอกจาก Ryanair ได้แก่ Lufthansa Group เช่น Lufthansa Swiss Austrian Airlines Brussels Airlines Eurowings สั่งระงับเที่ยวบินไปเทลอาวีฟชั่วคราวหลายครั้ง แล้วค่อยๆ กลับมาดำเนินการบางเส้นทางหลังจากสถานการณ์ดีขึ้น อี ที เอ Airways อิตาลี Lot Polish Airlines Iberia Express Air India EasyJet และ British Airways ปฏิบัติการล่าสุดของเยเมนตั้งเป้าหมายไปที่สถานที่เชิงยุทธศาสตร์ของอิสราเอลกลางทะเลทรายเนเกฟ และสนามบินรามอนในไอลัต เยเมนประกาศการดำเนินงานทางทหารสองครั้ง โดยโจมตีเป้าหมายทางทหารของอิสราเอลในภูมิภาคเนเกฟ และสนามบินรามอนในพื้นที่อุมอัลรัชรัช ในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง ยาฟ เยเมน Armed Forces แถลงเมื่อเย็นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่า กองกำลังขีปนาวุธได้ปฏิบัติการทางทหารโดยกำหนดเป้าหมายทางทหารของอิสราเอล ในภูมิภาคเนเกฟที่ถูกยึดครอง ด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงปาเลสไตน์สอง กองทัพยืนยันว่าปฏิบัติการนี้บรรลุเป้าหมายสำเร็จ และทำให้ฝูงชนชาวยิวหลายล้านต้องหลบหนีไปยังที่หลบภัยวันหนึ่งหลายรอบ
แถลงการระบุว่ากองทัพอากาศไร้คนขับของกองทัพเยเมน ได้ปฏิบัติการทางทหารเชิงคุณภาพด้วยโดรนสามลำ โดยสองลำกำหนดเป้าหมายที่สนามบินรามอน ในพื้นที่อุมอันรัชรัช และอีกลำกำหนดเป้าหมายทางทหารของอิสราเอล ในภูมิภาคเนเกฟที่ถูกยึดครอง ปฏิบัติการนี้บรรลุเป้าหมายสำเร็จ
กลุ่มฮูตีในเยเมนอ้างว่าประสบความสำเร็จในการโจมตีอิสราเอลโดยใช้โดรนและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงปาเลสไตน์สอง โดยอ้างถึงชัยชนะของชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่ และการตอบโต้ต่ออาชญากรรมที่ถูกกล่าวหาของอิสราเอลในฉนวนกาซา ยะยาซารีโฆษกของกลุ่มฮูตีได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการโจมตีเป้าหมายทางทหารในเนเกฟและการโจมตีด้วยโดรนที่สนามบินรามอนและสถานที่ทางทหารอื่นๆ พร้อมให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนฉนวนกาซาต่อไปจนกว่าการปิดล้อมจะยุติลง กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ รายงานว่าสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธได้และได้รับการยืนยันว่ามีเสียงไซเรนดังขึ้นใกล้กับสนามบินเบียโอราและสนามบินรามอน แม้ว่ามาตรการเตือนภัยอย่างเป็นทางการจะยังไม่ได้รับการปฏิบัติตามอย่างเต็มที่ การโจมตีเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากการโจมตีของอิสราเอลต่อผู้นำฮามาสในโดฮาซึ่งยิ่งเพิ่มความตึงเครียดขึ้นอีก ไม่กี่วันหลังจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในเยเมนฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายสิบคนขณะที่กลุ่มฮูตีสัญญาว่าจะปฏิบัติการเพิ่มเติมจนกว่าการรุกรานจะสิ้นสุดลง
เยเมนประกาศแล้วว่าจะยกระดับการโจมตีอิสราเอลทุกวัน จนกว่าอิสราเอลจะยกเลิกการปิดล้อมกาซาและยุติศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ในทันที